เราต้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องบัวหลวงพันไม้ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะพามาเยี่ยมชมสวนแม่น้องมิ้งเหมือนเดิมนะคะ เป็นโชค9ชั้นด่างนะคะ สวยๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ รอบนี้นะคะบอกเลยว่ามาจัดราคาให้ลูกค้าจึ้งอีกแล้วนะคะ ไม่แพ้อโกนิมาของแอนเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านใดที่สนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ โปรโมชั่นนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ซื้อ1กระถางนะคะ มีค่าส่ง50 บาทนะคะ ซื้อ2กระถางขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ บอกเลยว่าราคาวันนี้จึ้งมากนะคะ จึ้งอกจึ้งใจนะคะ ไม้ด่างสวยมากวันนี้คัดมาให้แบบพิเศษไปเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยนะคะ แม่น้องมิงนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC
ช่องบัวหลวง
บัวหล วงพันไม้ค่ะ
ค่ะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าไม้สวยเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะน้านะคะ จัดไม้เป็นชุดเซตให้นะคะเนาะแล้วก็ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันเลยว่าเซตเท่าไหร่นะคะอ่ะ
อันนี้เป็นเซตนะคะ เลี้ยงโชว์ค่ะ สวยๆ สีเด็ดๆค่ะ อันนี้เป็น คู่ละ 1,500 บาทนะคะ
คู่ละ 1,500 บาทนะคะ ตกต้นละ 750 บาทเองนะคะ ถูกมาก แล้วก็ที่สำคัญดูความด่างของน้องนะคะ สวยจึ้งมาก อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ นี่อันนี้เป็นลูกทับทิมนะคะ เห็นไหมสีแดงๆของน้องเริ่มออกมาแล้วนะคะ เป็นดำก้านแดงเนาะ ใบยาวนะคะ อันนี้นะคะก็จะจับคู่ให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ให้แบบเป็นราคาพิเศษ แต่ว่าแม่ค้ากำหนดให้ก็คือคู่ต้นนี้ต้นนี้นะคะอ่ะตัวนี้ดูด่างน้องนะคะสวยมาก อันนี้เป็นด่างเหลืองนะคะ จึ้งมากนะคะ ด่างสวยเลิศเลยนะคะ ตัวนี้แล้วดู ใบใหม่แตกมาแล้วนะคะ แล้วดูความด่างของใบใหม่ สวยมากนะคะอ่ะคู่นี้นะคะ 1,500 บาทนะคะ ตกต้นละ 750 บาทถูกมากนะคะ 1คู่แบบนี้นะคะ จัดส่งให้ฟรีนะ ก็คือเป็น2กระถางแบบนี้เนาะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ
สวยมากค่ะ
ราคานี้นะคะ รวมส่งไปเลยนะคะอ่ะต่อมาเซตที่2นะคะ
เซตที่สอง อันนี้ลายแน่นๆนะคะ
นี่
ฟอร์มแน่นๆ ใบครบเลยค่ะ ตั้งแต่ใบเลี้ยง
ฟอร์มดีมากนะคะ
ค่ะ ไม้ตัวนี้ฟอร์ม
นี่ ตัวนี้เขาจะเป็นทรงใบแบบแข็งๆนะคะ เป็นใบกลมก้านสั้น compact form นะคะ เป็นด่างแบบสีชมพูสนิมสนิมนะคะ เป็นด่างแบบ3สี อันนี้สวยนะ แล้วดูใบใหม่แตกมา ด่างแบบโห จึ้งอีกแล้วนะคะ คู่นี้เด็ดอีกแล้วนะคะ
คู่นี้น่าเก็บค่ะ
ใช่ค่ะ
และตัวนี้ทรงใบเรียวๆนะคะสวยค่ะ
ค่ะ เป็นชมพูนะคะ เป็นด่างชมพู นี่เป็นทรงใบยาวใบหอกนะคะสำหรับคนที่ชอบใบยาวใบหอกก็
สวยค่ะเนี่ยทรงสีสะอาดดีค่ะ
เซตนี้ไปดูแลได้เลยนะคะ อ่ะต่อมาเซตที่3นะคะเซตนี้ก็ยังอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ
ตัวนี้น่าเก็บมากค่ะเป็นไม้ฟอร์มดีค่ะ
นี่ ค่ะ
เพราะว่าใบน้องจะบิดแล้วก็ ด่างน้องจะสวยมากค่ะ
ค่ะเป็นใบกลม compact form เหมือนกันนะคะดู ตัวนี้ด่างสวยมากนะคะใครที่มีแม่พันธุ์สีดำแล้วนะคะก็รับน้องคนนี้นะคะเซตนี้ไปตั้งแม่ได้เนาะเวลาผสมสีกันอ่ะบอกเลยว่าสวยมากนะคะจะออกเป็นแบบดำชมพูเนาะ
อันนี้คือต้นคู่เขานะคะต้นคู่เขาสวยมากค่ะ
อันนี้ดูคู่นี้ แล้วดูด่างเลิศมากแม่เจ้านะคะแล้วดูใบใหม่
ด่างครบฟอร์มครบนะคะ
นี่ใบใหม่ด่างเยอะเหมือนกันนะก็ไม่กล้าจับแรงเนาะกลัวใบน้องขาดนะคะเอามาเซตที่4นะคะต่อด้วยเซตที่4 อ่ะ
สีครบค่ะ อันนี้สวยแบบ
ใครชอบนะคะรีบโทรมาเลยนะคะเพราะว่าที่จัดชุดจัดเซตให้นะคะมีไม่เยอะนะคะมีแค่
ด่าง
ไม่ถึง10เซตเลยนะบอกตามตรงนะคะใครชอบก็รีบโทรมาเลยนะคะของมีจำนวนจำกัดนะอันนี้เซตที่4นะคะนี่ ดู ฟอร์มสวยนะคะอันนี้เป็นด่างขาวนะคะเป็นใบกลม
ก้านแดงค่ะ
compact form นะคะก้านแดงก้านสั้นนะคะอ่ะคู่เขานะคะคู่เขาบอกเลยว่าจึ้งมากนะคะ
อันนี้เป็นทับทิมค่ะ
นี่ดูสีนะคะ เป็นสีแบบไม่ใช่ชมพูนะคะก็คือออกเป็นแดงม่วงไปเลยนะคะเห็นไหมเป็นลูกทับทิมนะเนี่ยหนูจะให้ดูตรงนี้ นี่ไปเลยสีแบบเด็ดมากนะคะ นี่อันนี้คือต้นเล็กนะยังไม่โตเต็มที่นะคะสีเขาก็ยังจะออกไม่เยอะนะถ้าแบบโตต้นใหญ่เต็มฟอร์มนะคะบอกเลยว่าสีเด็ดมากนะคะตัวนี้แล้วดูแค่ใบใหม่ จึ้งมากนะคะ
คู่นี้คุ้มค่ะ
คู่นี้เลิศนะคะรับน้องไปดูแลได้เลยนะคะต่อมาคู่ที่5นะคะ ไหมอ่ะคู่ที่ 5นะคะ
ชมพูมากๆค่ะเนี่ย
นี่
ไม้สามสี
ชมพูแบบ เป็นไม้สามสีเลยแล้วใบแข็งมากลูกค้า นะคะแล้วตัวใบของเขานะคะก็จะเป็นหยิกๆนะ คืออันนี้ใบแปลกนะคะสวยแล้ว ดูความชมพูของเขานะคะแล้วไม่ได้ชมพูแบบหวานนะเป็นชมพูแดงเลยนะคะเป็นไม้แบบ กระแสยอดนิยมเลยนะคะตัวนี้นะคะสีของเขานะคะอ่ะแล้วมาดูตัวคู่เขา อันนี้เป็นใบกลมนะคะเป็นใบกลมก้านสั้นนะคะเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ นี่สวยมากนะคะเซตนี้ 1,500 บาทนะคะเซตที่5นะคะอ่ะต่อมาเซตที่6นะคะ นี่ ชมพูแทบจะแบบทุกกระถางเลยนะ ทุกเซตนะได้ชมพูแน่นอนนะคะได้ไม้แบบชมพูเลยนะคะนี่แล้วดูฟอร์มน้องนะคะ ฟอร์มน้องแบบสวยมากแล้วดูสี ชมพูแบบเลิศมาก อันนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดนะคะ ยังสียังไม่ออกเต็มที่เนาะเพราะว่าน้องเพิ่งกางใบนะคะต่อมาสำหรับคนที่หาแม่พันธุ์นะคะ นี่แม่สีดีๆนะคะ ต้องตัวนี้เลย แม่สีดีแม่สีเด็ดนะคะ สวยมากแล้วดูฟอร์มน้องนะคะ
ลายเด่นชัดค่ะ
จึงมากนะคะ
ลายไม่กลืนนะคะ นี่ลายชัดเจน
ใช
เห่ มาะเป็นแม่พันธุ์
อันนี้จะแบบออกเป็นสีส้มๆนะ สีแบบ แปลกใหม่อ่ะเดี๋ยวแอนจะซูมให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม ในกล้องอาจจะแบบสีไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าต้นจริงอ่ะคือน้องอ่ะสวยมากนะคะ สีออกส้มๆ อันนี้สวย คู่นี้ก็เด็ดเอาจริงๆอ่ะ ทุกเซตนะคะ เด็ดหมดเลยนะคะ ใครมีกำลังซื้อนะคะ ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะอ่ะเซตนี้พิเศษนะคะ
นี่ลูก
เซตนี้พิเศษ อ่ะดูสีน้องออกเป็นสีแบบพีชๆนะคะ อันนี้เป็นสีพีชเนาะ ตัวใบสีดำเนี่ยก้านแดงนะคะ ดูใบใหม่มาแล้วสวย นะคะ ดูสีน้อง นี่สีประมาณนี้นะคะ สวยมากนะคะ อ่ะ ต้นคู่ก็เป็นไม้สามสี
หน่อเยอะมาก
มีหน่อมาแล้วนะคะ มีน้องหน่อมาแล้วนี่นะคะ ได้ไปจะแยกก็ได้นะ หรือว่าจะเลี้ยงเป็นกอเลยก็ได้นะคะ แล้วดูหลอดใหม่มานะคะ อ่ะเห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าด่างเยอะแน่นอนนะคะใบใหม่เนาะดู ความสี ก็คือเป็นด่าง3สี4สีก็ว่ากันไปนะคะ ความพิเศษของเซตนี้ก็คืออันมีต้นเล็กแถมไปให้อีกหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบสีเขียวกลืนนะ เป็นแบบ คล้ายๆแบบสี green on green นะคะ ตัวนี้เลิศมากอ่ะแถมไปให้ในเซตนี้นะคะ ในราคา 1,500 บาทนะคะ ต่อมาเซตที่ 7 นะคะ เซตที่ 7 นี่สวย ดู
นี่ออกชมพู
ใช่
สวยมากค่ะ
ออกชมพูเป็นใบกลมนะคะ เป็นใบกลม compact form นะคะ แล้วแบบคือดีเลยอะ่ะ ตัวนี้สวยใสไร้ตำหนิเลยนะคะ ตำหนินิดเดียวค่ะ แค่แบบเดินทางนะ ไม่ได้มาจากน้องนะคะ เป็นใบล่างไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แต่ว่าอันนี้สวยเป็นสีส้มๆสนิมสนิมนะคะ ลายหินอ่อนนะคะ นี่ นะคะอ่ะตัวคู่เขานะคะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ใบแข็งใบหนาเป็นใบแบบทรงวงรีนะคะ นี่สวย สวยเลย เซตนี้ก็สวยอีกแล้วนะคะ 1,500 บาท เซตที่ 7 นะคะอ่ะต่อมาเซตที่ 8 เซตที่ 8 EP ที่แล้วใครที่ติดตามคลิปแอนนะคะ จะเห็นเลยว่าต้นแม่สีเนี้ยสวยมากเนาะที่น้ายกไป 6,900 อ่ะเซตนั้นอ่ะ ต้นนั้นอ่ะสวยมากอ่ะวันนี้มาให้ราคาเบาๆนะคะ จับเซตให้นะคะ ดูสีเขา สีเลิศสีเลิศมากนะคะ แล้วดูใบใหม่ จึ้งอีกแล้วนะคะอ่ะ ดูมาดูตัวคู่เขาอ่ะคู่เขานะคะ ก็จะเป็นใบกลมนะคะ เป็นสีขาวนะคะ นี่สวยมาก สวยอีกแล้วเซตนี้นะคะเซตที่ 7 1,500 บาท ไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอนะคะ confirm เลยนะคะว่าได้ไปนะคะ ได้ไม้สวยแน่นอนนะคะ ได้ไม้สวยทุกเซตนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะอันนี้เซตที่
เซตที่ 9
9 นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้เซตที่ 9 เดี๋ยวแอนไล่ให้ใหม่นะคะ เซตที่ 9 อันนี้เซตที่ 8 นะคะ อันนี้เป็นเซตที่ 7 นะคะ เซตที่ 7 จะได้ไป 3 กระถางนะคะ แล้วก็อันนี้เซตที่ 6 นะคะ เซตที่ 6 เซตที่ 5 นะคะ เซตที่ 4 นะคะ เซตที่ 3 นะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 1 นะคะ ใดๆคือน่ะชอบทุกเซตเลยนะคะ ถ้ามีกำลังซื้อจะซื้อเก็บไว้เองแล้วนะคะ เนาะสวยจริงไม่จกตาปะต่อนะคะ เดี๋ยวมาที่ราคาน่ารักน่ารักนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่ตัวนี้
ลายแน่นๆค่ะตัวนี้
อันนี้จะเป็นสีพีชนะคะ
ลายเยอะมากค่ะ ลายแน่นๆตัวนี้ 1,500 บาทค่ะ
กระถางละ 1,500 บาทนะคะ เป็นกระถางใหญ่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์ไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะต่อมา
กระถางที่2
กระถางที่2นะคะ ยกไม่ไหวหนักมากนะคะ นี่ เป็นด่างชมพูนะคะ ชมพูพีชสวยมากแล้วดูใบใหม่นะคะ ออกมาก็คือเลิศมากนะคะ กระถางละ 1,500 บาทจ้า กระถางที่2นะคะ อันนี้ ต่อมา 1,500 บาทกระถางที่3นะคะ ดูใดๆอ่ะตัวนี้น่าเก็บมากแล้วดูสีน้องนะคะ อันนี้แบบออกเป็นชมพูม่วงนะคะ เป็นชมพูม่วงแบบจึ้งมากนะคะ
เป็นต้นนี้นะคะ
แล้วดู สวย 1,500 บาทกระถางที่3นะคะ
ตัวนี้
ต่อมา อันนี้ลูกทับทิมนะคะ ก็คือสีแดงแป้นเลยนะคะ ดูสีน้อง สีน้องอ่ะสวยมากตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องแย่งกันแน่นอนเนาะเพราะว่าสวยแล้วก็ราคาน่ารักนะคะ แล้วดูใบใหม่เขานะคะเพิ่งเปิดใบมาเนาะ นี่ ดู ออกแดงทุกใบนะคะอ่ะอันนี้เอาไป500 บาทกระถางที่4นะคะ
1,500
ใช่ ใครชอบต้นไหนนะคะ รีบโทรมาจับจองเลยนะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะคะอ่ะต่อมาเดี๋ยวไปเซตน่ารักกันอีกนะคะ งานเซตเซตนี้ให้ไป3กระถาง 2,000 บาทนะคะ นี่ อุ้ยเซตนี้น่าเก็บนะคะ ดูสีน้องเนี่ย สีแบบดำชมพูเลยนะคะ แล้วก็เป็นก้านแดงแล้วดูใบใหม่ ใบใหม่คือจึ้งมากเนี่ย สีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ สีสวยมากอ่ะอันนี้ตัวที่1นะคะ ที่อยู่ในเซตต่อมาตัวนี้เป็นลูกทับทิมเห็นไหมสีเขาก็คือออกแดงเลยนะคะ ส่วนมากลูกทับทิมนะ ต้นเล็กอ่ะ สีเขาอ่ะจะไม่ค่อยออกนะ จะไปออกอีกทีก็คือตอนโตเป็นต้นใหญ่ต้นแม่พันธุ์ไปเลยนะคะ เนาะดู นี่ ก็คือแดงม่วงนะคะอ่ะอันนี้กระถางที่2นะคะ ต่อมากระถางที่3 ดูความด่างของน้องแล้วใบนี้คือแข็งมากนะคะ แล้วก็ออกเป็นแบบชมพูนะคะ นี่เลิศเลยนะคะ อ่ะ เซตนี้นะคะ 2,000 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อมา เซตที่2นะคะ ในราคา 2,000 บาทนะคะอ่ะให้ดู เซตนี้ ดูใบใหม่ล่าสุดตัวนี้คือด่างสวยมากนะคะ อันนี้จะออกเป็นแบบด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลือง ด่างสามสีไปเลยนะคะ เห็นไหมมีเหลือง มีเขียว แล้วก็มีเขียวเข้มนะคะ เขียวมรกต อันนี้สวย อันนี้สวยจริงนะคะ อ่ะ กระถางที่1ต่อมากระถางที่2นะคะ ดู เลิศมากนะคะ ใบใหม่กลางมาก็คือสวยเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นประมาณโทนสีสนิมนะคะ อ่ะกระร้านแอนนะ สีนี้สวย ขายดีมาก สวยด้วย แล้วก็ขายดีด้วยนะคะ ลูกค้าแย่งกันตลอดเลยนะ ดูสีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นกระถางที่2นะคะ ในเซต ต่อมานี่ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเด็ดนะคะ ก็คือกระถางนี้นะคะ ดู สีชมพู สีเขียวนะคะ สีเขียวมะนาวแล้วก็สีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ใบเขาจะแปลกๆดีนะ ก็คือใบเขาน่ะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ <laughs> ใบน่ารักนะคะ เหมือนน้องหนอนเลยนะคะ แล้วดูหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ดู ด่างสวยมากหลอดใหม่นะคะอ่ะรอน้องกลางใบนะคะ เซตนี้นะคะราคา 2,000 บาทได้ไป 3 กระถางนะคะ เซตที่2นะคะ ใครจะขอแบ่งซื้อได้นะคะ ก็ถ้าแบ่งซื้อนะคะจะเป็นราคา 750 บาทเนาะ750 แต่ถ้าซื้อ 3 กระถาง 2,000 บาทนะคะ ลดไปเยอะมากนะ ซื้อเป็นเซตดีกว่านะคะ คุ้มกว่า อ่ะต่อมาเซตสุดท้ายนะคะ ปิดที่เซตนี้เลยนะคะอ่ะ EP นี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นแอนพูดคนเดียวนะคะ เพราะว่านะเขาก็จะพูดไม่ค่อยเก่งเนาะ <laughs> ก็เขินกล้องเนาะ ก็ฟังเสียงแอนคนเดียวก็ได้นะ <laughs> อ่ะต่อมาเซตสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวยกอันสุดท้ายให้
ปิดจบนะคะ เซตนี้นะคะให้ไป 2,000 บาทนะคะ อ่ะเซตนี้ให้ไป 2,000 บาทเนาะ จะได้ไป 4 กระถางนะคะ แต่ว่าจะเป็นต้นที่ไม่ใหญ่มาก แต่ลายเด็ดมากนะคะ อ่ะเด็ดยังไงดูนะคะ กระถางที่1นะคะ ด่างสวยเป็นด่างสีพีชนะ ออกเป็นสีส้มเลยนะคะ อันนี้อ่ะต่อมา อันนี้เป็นสีส้มเหมือนกัน แต่ว่าด่างของน้องจะเป็น ลายหินอ่อนนะคะ เนี่ยสวย ทุกใบเลยนะคะ อันนี้กระถางที่2อันนี้กระถางที่3อันนี้จะเป็นด่าง3สี4สีไปเลยนะคะ สีแปลกดีเนาะ เนี่ย ใบเขาไม่ได้ไหม้หรือว่าเป็นโรคนะคะ คือเขาเป็นสีนี้เองนะคะ ก็ออกเป็นสีแดงนะคะ สีเขียว สีเขียวมะนาวอย่างนี้นะคะ แปลกดีตัวเนี้ย ต่อมากระถางสุดท้ายเป็นสีขาวนะคะ เป็นด่างขาว ประกายชมพูแหละเนาะ เป็นลายหินอ่อนนะคะ สวยมากนะคะ ฟอร์มดีอ่ะเซตนี้ได้4กระถางนะคะ เอาไป 2,000 บาทจ้านะคะ ต่อมาเดี๋ยวจะไปต้นแม่พันธุ์ให้นะคะ นี่เลย เด็ดมาก ไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์นะคะ กระถางประมาณ20 นิ้วนะคะ ต้นใหญ่มากอ่ะราคาค่ะราคา
2,900ค่ะ
2,900 บาทนะคะ ราคาถูกมากลูกค้าขาใครไม่ซื้อถือว่าพลาดนะคะ
สวยมากค่ะ
นี่
มี2ต้นเท่านั้น
สวย ตัวนี้สวยซื้อเถอะลูกค้าถูกมากนะคะอ่ะต่อมาตัวนี้เป็นใบกลมนะคะ ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นี่ใหญ่กว่าน้าแอนอีกนะ ให้ดู ใหญ่จริงนะคะ ตัวนี้แล้วดูสีเขานะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ชมพูส้มๆสวยมากอ่ะนะวางก่อนก็ได้ค่ะน่าจะหนักมากนะคะอ่ะตัวนี้นะคะราคา 2,500 บาทเหมือนกันนะคะ กระถางที่2นะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนแจ้งนิดนึงนะคะ ใครที่ซื้อ2ต้นนี้นะคะ ต้องขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะกระถางใหญ่มากเนาะแล้วก็ถ้าเป็นกระถางทรงนี้ก็คือจะแพ็คยากนะคะ ต้องขออนุญาตมูฟลงมาเป็น12 นิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากไปเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแอนก็จะเปลี่ยนไซส์เล็กไปให้ก่อนเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแพ็คยากแล้วก็ส่งยากนะคะปลา EP นี้นะคะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนะฝาก
ต้นสุดท้ายฝากน้องไปเลี้ยงค่ะ
อ๋อ อ่ะ
อันนี้พ่อน้องดำมากค่ะดำแล้วก็จะมี
อันนี้ไปนะคะน่ารักน่ารัก ดำก้านแดงนะคะ แล้วก็มีติดด่างด้วยนะคะ
ความแดง
นี่ดูใบใหม่ เปิดด่างมาสวยมากนะคะ อ่ะขอราคาค่ะ
สวย 350ค่ะ
350 บาทนะคะ ปิดที่กระถางนี้นะคะ เป็นไม้ด่างสีดำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่ะ EP นี้นะคะก็ฝากลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ หรือว่า ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะยังไงก็ฝากอุดหนุนนะของแอนด้วยนะคะ ไม้สวยราคาถูกนะคะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ช่องบัวหลวงพันไม้นะคะ EP นี้แอนก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ